สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้สวัสดีเย็นนะคะ เย็นวันพุธที่สี่สิงหาคมนะคะทุกคน เราจะมาอัปเดตลูกหอยเชอรี่สีทองของเราต่อนะคะ ที่เรา เลี้ยงในกระมังนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เปิดน้ำให้เช่นเคยนะคะแล้วเมื่อวานเราได้เอา อันนี้คือเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะคะ พืชเป็นพืชน้ำนะคะเอามาใส่นะคะทุกคน ดูนะคะ หอยเขาจะเกาะ ที่รากนะคะ เต็มเลยนะคะ เต็มมากๆเลยนะคะเยอะมากๆเลยนะคะ หอยเล็กนะคะ วันนี้เป็นเก้าวันนะคะ อายุเก้าวันแล้วนะคะ แล้วเทาของเราก็ได้หายไปแล้วนะคะทุกคน เมื่อเช้ายังมีอยู่เลยนะคะ เทาได้หล่นลงไปด้านล่างแล้วนะคะ เขาไม่เกาะแล้วนะคะเทานะคะ เปลี่ยนมาเกาะรากนะคะราก รากเอ่อเขาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะคะ ผักอันนี้เนาะ แล้วก็มาดูอีกบ่อนะคะที่เราให้ เอ่อบ่อนี้นะคะที่เราให้ นี่ใบตำลึงไปสังเกตไหมคะทุกคน จะเริ่มแหว่งนะคะนี่นี่นี่ ใบตำลึงนะ จะเริ่มแหว่งแล้วนะคะ คือเขาเริ่มทานได้แล้วนะคะ เราให้ไปสามใบนะทุกคนแสดงว่าอีกหนึ่งใบได้หมดไปแล้วนะคะ ใบตำลึงนะอีกหนึ่งใบได้หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ นะคะ โอ้โหดูนะคะทุกคน นี่สังเอ่อที่ทุกคนสังเกตเห็นตรงนี้นะคะเดี๋ยวนะ นี่นะคะก็คือขาวๆเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเศษขนมปังค่ะทุกคน เศษขนมปังของเรา หมดเหมือนกันนะคะหล่นไปด้านล่าง นะหล่นไปด้านล่างบ้างนะคะ ด้านบนก็ หมดเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเขาเริ่มจะกินเก่งแล้วนะทุกคน ดูนะเศษขนมปัง นะคะ พืชน้ำของเรานะคะเมื่อวานนี้นะคะ เรารู้สึกว่าพืชน้ำของเราเหมือนกับจะไม่มีปุ๋ยนะเราก็เลยใช้น้ำขี้วัวหมักนะคะทุกคน มาเทลงนะ เพื่อเพิ่ม เพิ่มปุ๋ยให้ ให้พืชน้ำนะคะ น่าจะโอเคเลยนะได้ผลนะคะ น่าจะ รอดูนะคะว่า พืช เนี่ยจอกกุหลาบของเราเนี่ย ตัวที่ยังไม่แห้งเหี่ยวเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ดูนะคะดูนะคะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ อายุเก้าวันแล้วนะคะปากก็เริ่มจะแข็งแรงนะคะทุกคน ปากก็เริ่มจะแข็งแรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่มีเอ่อ แหนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนาะ สาลายเออใช่สาลายหางกระรอกนะคะทุกคน เขาจะชอบมากๆนะคะ อันนี้คือสาหร่ายพงชะโดนะคะ เขายังกินยากนะเพราะว่ามันแข็งแต่สาหร่ายหางกระรอกเนี่ยทุกคนโอ้โห กินเหลือแค่ก้านนะคะกินก้านหมดเหลือแค่ไอตัวเสาหลักของมันอะ แต่นี่ก็คือเขา จะกินยากนะแต่เขาก็ยังกินอยู่เห็นไหมคะทุกคนสังเกตเห็นเนาะ ว่าเขายังมีรุ่ยๆนะคะเหลือจะเสาหลักเนาะแต่ถ้าเป็นสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยโอ้โห เขาจะชอบมากๆนะคะ ดูนะคะ ความงามของเขานะคะ หัวใจหลักเลยนะคะก็คืออย่าให้น้ำเสียนะทุกคน ถ้าเราเอาพืช ที่ไม่ใช่พืชน้ำมาให้นะคะ เราต้องระวังไม่ให้น้ำเสียนะคะ แล้วก็ เมื่อวานเนี้ยมัดคุยกับพี่สาวคนหนึ่งนะคะพี่ธนิดาเนาะ แกให้ข้อคิดดีมากเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยพี่แกเลี้ยงแล้วตายเลี้ยงแล้วตายนะพี่แกจะเลี้ยงในบ่อปูนนะคะทุกคน แล้วทีนี้เนี่ย พี่แกก็เลยลองเอาดินใส่นะ เอาดินใส่แล้วทีนี้ เอาดินใส่แล้วเอาขี้วัวใส่นะคะ ให้เหมือนแบบธรรมชาตินะคะ แล้วหอยแกไม่ตายไหมแกแบบโอ้สุดยอดมากเลยนะทีนี้มาก็เลยปรับมาใช้นะคะเลยลองนะลองเอาน้ำหมักขี้วัวนะคะมาใส่ลงใน ในบ่อในกระมังของเรานะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ดินนะคะ เอามาใส่ในกระมังเพื่อเพิ่ม ปุ๋ยให้พืชน้ำนะคะเพราะว่า พืชน้ำเนี่ยสังเกตไหมคะ พืชน้ำ คือทั้งเขาไม่โดนแดดแล้วก็ไม่มีปุ๋ยอยู่น้ำเฉยๆนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วมันก็จะทำให้น้ำเราเน่านะ นะคะเนี่ย เราก็เลยลองทดลองนะคะ เอา นะคะ ขี้วัวน้ำขี้วัวหมักที่เรา ทำไว้ใส่เอ่อ ใส่ในบ่อแหนแดงของเรานะคะ มา รดนะคะ มาใส่ในบ่อนี้นะคะ บ่อละบ่อละสามฝานะทุกคน น้ำขี้วัวเข้มข้นนะคะ บ่อละสามฝานะคะ ถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่ได้นะคะ โอ้ทุกคนดูนะคะ เขากำลังกิน ใบตำลึงใหญ่เลยนะคะ บ่อนี้ต้อง ระบายน้ำแรงนะคะ เพราะว่า เขาจะมีทั้ง ใบผักแล้วก็มีทั้งเอ่อ เห็นไหมคะ เศษขาวๆ ก็คือเศษขนมปังนะคะ เราจะกลัวน้ำเน่านะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ โอ้โห เขาชอบนะ สังเกตแล้ว เพื่อนๆหลายท่านบอกว่าเขาชอบใบตำลึงน่าจะใช่เลยนะ ถ้าอายุเก้าวันนะคะ เก้าวันถึงสิบวันเพื่อนๆสามารถ ให้ได้เลยนะ แต่ตอนเล็กๆยังไม่ต้องให้นะ นี่นะคะ อายุเก้าวันนี้ให้ได้แล้วนะคะ ดูนะคะทุกคน โห ดูนะ โห แหนแดงก็ดูนะคะ เขาที่เกาะอยู่แหนแดงแล้วก็กินแหนแดงนะคะ แหนแดง แหนแดงแล้วก็ใบตำลึงนะทุกคน โอ้โห นี่นะคะ โอ้ยิ่งดูยิ่งสวยนะคะทุกคน สำหรับมือใหม่นะคะ อ่า อ่า มีเพื่อน หลายๆท่านนะคะ อ่า สอบถามว่าถ้าอยากเลี้ยงเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ ก็จะมีสองแบบนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ ให้ลองซื้อพ่อแม่พันธุ์นะคะ มาเลี้ยงเนาะ แล้วก็สองนะคะ ให้ซื้อไข่มาฟักนะคะ ถ้าไข่ ถ้าซื้อไข่ก็จะใช้ฟักแบบนี้นะคะ ถ้าซื้อพ่อแม่พันธุ์ก็ จะ ทำบ่ออีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะคะ อยากทดลองในแบบที่ไม่ต้องลงทุนสูงนะ เราก็สามารถซื้อซื้อไข่นะคะ หรือว่าหาเก็บนะ เก็บไข่หอยเชอรี่ธรรมดานะทุกคนมาลองเพาะก่อน ถ้าคุณทำแล้วคุณผ่านนะ หอยไม่ตาย คุณก็ลงอลังเลยค่ะ คุณก็เลย คุณก็หาไข่สีทองเลยค่ะ มาทำนะ มาเพาะมาทำนะคะ อ่าทุกอย่างนะคะมันไม่ได้ มันไม่ได้ยากและมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะทุกคนมันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ต่างหากแล้วก็ไม่มีอะไรตายตัวนะคะไม่มีแบบว่าน้ำต้องเท่านี้เท่านี้ห้าวันเปลี่ยนน้ำสิบวันไม่มีนะคะมันขึ้นอยู่กับ เราต่างหากว่าเราจะปรับใช้แล้วก็เราจะทำมันยังไงนะคะเพราะแต่ละพื้นที่แต่ละบ่อน้ำแต่ละขนาดอะไรไม่เหมือนกันนะคะทุกคนไม่มีอะไรตายตัวนะคะไม่มีสูตรตายตัวนะว่าต้องให้แบบนั้นต้องให้อาหารแบบนั้นแบบนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราสะดวกแบบไหนเราเหมาะแบบไหนแล้วก็เราพร้อมแบบไหนแล้วเราทำแบบไหนได้ออกมาดีที่สุดเราก็เลือกแบบนั้นนะคะ ยิ่งดูยิ่งสนุกยิ่งดูยิ่งมีความสุขนะคะ ดูเขากินใบตำลึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บใบตำลึงมาให้เขานะคะ นี่นะคะใบตำลึงนะคะให้ได้ในวันที่เก้านะคะวันที่เก้าวันที่สิบนะคะ ให้ได้นะคะ หรือวันที่เจ็ดก็ได้นะคะวันที่เจ็ดนะแล้วให้แล้วต้องมีการทำระบบน้ำให้ดีนะคะ ให้ ผักอย่างอื่นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะใบอ่อนๆที่เขาชอบก็คืออีกอย่างหนึ่งคือใบผักสลัดนะทุกคนผักสลัดนะคะผักสลัดก็เขาก็จะชอบมากนะใบอ่อนนะแต่ถ้าใบตำลึงเนี่ยก็คือเราไม่ได้ซื้อเนาะหาเอาข้างบ้านนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะเราจะเดินสู้ต่อไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ